เรียกได้ว่าวันนี้นะครับกลายเป็นประเด็นที่สังคมและแฟนๆหมอลำให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากหลังบอสนุผู้บริหารองค์กรหมอลำเสียงวิหกและหมอลำอลังการโชว์นะครับออกมาโพสต์แฉพระเอกในวงท่านหนึ่งซึ่งบอสนุเสียงวิหกเองเนี่ยก็เผยว่าพระเอกท่านนี้ค้างเงินวงด้วยหลักแสนนะครับรวมถึงมีพฤติกรรมที่ติดเหล้างอมแงมด้วยนั่นเองนะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับทุกคนทางด้านบอสนุได้โพสต์ข้อความแบบร่ายยาวท่ามกลาง เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกเลยครับที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าเสียดายความสามารถของพระเอกท่านนี้มากๆบอสนุได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่ากูว่าจะไม่ยุ่งแล้วนะมึงต้องบอกเขาไปตรงๆว่ามึงค้างเงินวงอยู่หนึ่งแสนตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วอยู่นี่เงินก็ออกทุกๆเจ็ดวันไม่มีใครค้างใครพูดไปตรงๆว่าหาตั๋วคนตั๋วเจ้าหนี้ให้มึงรอดไปวันๆแล้วก็บอกความจริงกับเขาด้วยว่ามึงถูกพักงานสองเดือนเพราะแดกเหล้า ตกฉากไม่มีความรับผิดชอบต่องานเกิดการตักเตือนเป็นสิบสิบรอบมึงก็หมาอยู่คือเก่าพี่นกพงศกรเคยให้อภัยย้อนเขาคิดว่ามึงเนี่ยเป็นอ้ายคนนึงแต่หนักเข้าไปก็ไม่ไหวที่เขาให้พักให้มึงมีสติลดอาการแอลกอฮอลิซึมลงเพื่อให้มีความคิดที่ดีขึ้นรู้จักรักษาความสะอาดไม่ใช่ สี่ห้า วันมึงอาบน้ำครั้งหนึ่งปากเหม็นคือดากงัวไม่ใช่ให้พักเพื่อไปหาต้มตุ๋นถ้าเป็นแบบนี้ก็แยกทางกันเลยเนาะดีที่สุดมันเสียหายบริษัทเสียงวิหกหรืออลังการโชว์เสียหายหัวหน้าออสผู้คนที่เคลียร์หรือว่าโอนจ่ายทุกรอบเอาตามนั้นเด้อหมอลำอุดรมีใครอยากเอิ้นมันไปทำงานก็เอิ้นเนี่ยเด้อพอมีเงินใช้หรือว่ามีเงินจ่ายเจ้าหนี้และไม่ต้องมาคิดต่อทางนี้เพราะไม่ได้ค้างมันนะครับนี่คือข้อความครับทุกคนที่ทางด้านบอสนุหมอลำเสียงวิหกเนี่ยได้โพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนั่นเองครับทุกคนก็มีการแชร์พฤติกรรมพระเอกหมอลำคนนี้นั่นเองครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทุกคนเนาะอันนี้สันนิษฐานนะครับว่าพระเอกหมอลำท่านนี้น่าจะมีการทักไปนะครับเหมือนกับทวงเงินนะครับค่าจ้างหรือว่าทวงค่าแรงกับหัวหน้าวงหรือเปล่าอ่ะอีกท่านหนึ่งก็คือทีมผู้บริหารนะครับปรากฏว่าบอสนุเนี่ยก็ออกมาพูดเลยว่าไม่มีค้างไม่เคยค้างเพราะว่าเงินเนี่ยออกทุกๆเจ็ดวันอยู่แล้วนะครับเสียหายไปถึงหัวหน้าออสนะครับที่เขาเป็นคนโอนจ่ายทุกรอบนะครับทุกคนถ้าหัวหน้าวงมีหลักฐานเนาะอันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับเนาะอันนี้ก็โอ้โหถือว่าเป็นการออกมาแฉเลยนะครับว่าเตือนเนี่ยเป็นสิบรอบแล้วก็ยังหมาเหมือนเดิมนะครับที่คุณนกพงศกรหัวหน้าวงเนี่ยเขาเคยให้อภัยนะครับเพราะว่าเคยคิดว่าเป็นอ้ายคนหนึ่งนั่นเองครับทุกคนแล้วก็แฉไปถึง พฤติกรรมที่ไม่ชอบอาบน้ำด้วยโอ้โหก็ถือว่าแรงเช่นเดียวกันนะครับทีนี้หลายคนก็คงทราบเนาะสำหรับพระเอกท่านนี้นะครับเพราะว่าโอ้โหเห็นคอมเมนต์เยอะมากๆเลยและอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเราก็อยากจะฟังความของพระเอกด้วยเนาะเราไม่ตัดสินใครแค่ข้างเดียวนะครับรอพระเอกท่านนี้ออกมาโพสต์หรือว่าออกมาเคลื่อนไหวเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงครับทุกคนว่าเป็นจริงเหมือนที่บอสนุหมอลำเสียงวิหกพูดเอาไว้หรือเปล่าอ่ะเพราะว่าวันนี้นะครับเราได้ฟังบอสนุนะครับผู้บริหารเนี่ยพูดนะครับก็เหมือนกับว่าทุกคนก็คือตอนนี้ทัวร์ไปลงพระเอกคนนี้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็รอเขาออกมาพูดด้วยเนาะว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจครับให้กับทางด้านบอสนุนะครับผู้บริหารองค์กรหมอลำเสียงวิหกด้วยกันแล้วกันนะครับนอกเหนือจากวันนี้นะครับทุกคนที่มีบอสนุหมอลำเสียงวิหกได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวลงบนโซเชียลนะครับเราเห็นบอสบูธนะครับจักรพันธ์ลำเพลินเนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความด้วยนะครับทุกคนเกี่ยวกับในเรื่องของศิลปินที่ดื่มเหล้านะครับแล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนั่นเองครับทุกคนบอสบูธได้เขียนข้อความผ่านแพลตฟอร์มบอกว่ากินเหล้าแดกห่าตกฉากนะครับเฮ็ดงานก็ไม่มีประสิทธิภาพหัวหน้าบอกก็ทำนู่นทำนี่โอดโอยต่อต้านมีคณะไหนอยากได้ไหมครับอ่านี่คือข้อความเนาะทุกคนที่ทางด้านบอสบูธนะครับรวมถึงบอสโจโยมินด้วยที่ได้มีการมาแชร์โพสต์ของบอสบูธออกไปว่าอุ๊ยอยู่นี่ก็มีเหมือนกันนะกับคนที่เป็นพฤติกรรมแบบนี้และตอนนี้ให้พักงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะก็ถือว่าวันนี้เป็นเรื่องราวไวรัลที่หลายคนให้ความสนใจนะครับว่าพระเอกคนไหนอะไรยังไงแต่ถ้าทุกคนเข้าไปเหมือนกับไปดูแพลตฟอร์มของบอสนุเนี่ยก็จะทราบเลยว่าเป็นพระเอกคนไหนแต่ก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายเลยครับทุกคนแล้วก็รอฟังทุกๆฝ่ายเนาะออกมาชี้แจงกันดีกว่านะครับทุกคนสำหรับพระเอกท่านนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นพระเอกที่มากความสามารถและอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ติดตามอยู่เช่นเดียวกันนะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายนะครับแล้วก็พฤติกรรมแบบนี้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะในวงการหมอลำกับการดื่มแอลกอฮอล์กับการติดเหล้าแล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยน้อยลงอันนี้มันมีผลจริงๆนะทุกคนก็คือในเรื่องของเสียงร้องเนี่ยมาก่อนแล้วเนาะ คือถ้ากินเหล้าไปเนี่ยเสียงร้องเนี่ย drop ลงเลยนะทุกคนมีตัวอย่างให้เห็นหลายต่อหลายคนแล้วในวงการหมอลำนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการติดหนี้หรือว่ายืมเงินคนไปทั่วถ้าเป็นศิลปินไม่มองว่าไม่ควรนะครับเพราะว่าถ้าโดนแฉแล้วเนี่ยเอาคืนยากนะครับทุกคนกับพฤติกรรมในเรื่องของการยืมหยิบยืมเงินอะไรต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็พฤติกรรมที่ไม่ดูแลตัวเองอ่ะอันนี้ก็อาบน้ำบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับทุกคนอันนี้ที่บอสนุออกมาพูดถึงอันนี้เราไม่ได้หมายถึงพระเอกคนนี้แต่เราพูดถึงในภาพรวมนะครับทุกคนที่เกิดขึ้นกับวงการหมอลำนั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้นะครับบอสนุปกติเขาก็เป็นคนที่โพสต์อะไรแบบว่า คือบอสนุเขาเป็นคนโพสต์อะไรตรงๆเนาะเป็นคนที่ไม่ได้แบบอ้อมค้อมนะครับเขาก็โพสต์แบบโป้งๆเลยนะครับวันนี้บอสนุแฉพฤติกรรมอดีตพระเอกในวงอ่ะเอาเป็นว่าใครที่อยากจะทราบความเคลื่อนไหวของบอสนุเดี๋ยวจะปักหมุดนะครับที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสลงข่าวเอาไว้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้ให้ทุกคนได้รับทราบกันเนาะช็อกบอสนุเสียงวิหกแฉอดีตพระเอกในวงติดหนี้วงหลักแสนถูกพักงานสองเดือนนะครับย้อนกินเหล้านะครับตกฉาก ไม่รับผิดชอบงานนะครับเกิดการเตือนเป็นสิบสิบรอบอ่านะครับทุกคนโอ้โหก็หนักอยู่นะครับถ้าเตือนเป็นสิบรอบแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคน เนาะอ่ะคลิปนี้นะครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์และทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆในช่วงปีใหม่ข่าวอุบัติเหตุเยอะมากๆฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับวันนี้นำเรื่องราวของบอสนุนะครับเสียงวิหกมาให้ทุกคนได้รับฟังรับทราบกันเนาะพฤติกรรมแบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยกับหมอลำทุกวงนะครับอ่ะก็น่าจะเป็นอะไรที่ที่สุดแล้วแหละบอสนุเสียงวิหกถึงได้ออกมาโพสต์ข้อความทำนองนี้นั่นเองนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ